เขาให้ส้มกันเพื่อเพิ่มความเฮงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วส้มเนี่ยทำให้เราห่างไกลหวัดผิวสวยด้วยนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าที่อยู่ข้างหน้านี้คือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้เห็นที่อมรินทร์เป็นที่แรกคือ 2 กระป๋องแบบนี้เนี่ยคือ amado immu collagen เป็นคอลลาเจนสูตรใหม่กระป๋องส้มของเรานะครับซึ่งอร่อยด้วยเนี่ยเราขาย 1,990 แน่นอนแล้วเดี๋ยวมีของแถมแน่นอน แต่วันนี้ครับสดๆแบบนี้เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์จนแบบฮะลดราคาขนาดนี้ได้ยังไง เพราะว่าวันนี้นะครับเป็น on air แรกเลยจัดให้เต็มๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนพี่บีคือปกติเนี่ยเราจะมีอิมมูกระป๋องเหลือง ซึ่งอันนั้นเป็นแบบภูมิแพ้ลดภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆนะคือถ้าเกิดว่าใครฟึดฟัดฝนตกแล้วจามเนี่ยก็คือสูตรอิมมูนั้นได้
ใช่ค่ะ
และทีนี้เราก็จะมีวิตามินซีเม็ดฟูจากเกาหลีอีกนะแล้วก็มีคอลลาเจนที่ใส่ใจเรื่องผิวจากเกาหลีอีกเรา
ถูกต้องค่ะ ใช่
3 in 1 เลยครับเรารวมเข้ามาในกระป๋องนี้นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราใส่ในส่วนของสมุนไพรด้วยอะไรด้วยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น แล้วเป็นคอลลาเจนที่อร่อยนะให้พี่บีครับชงให้ดูหน่อยครับของเรานะฮะต้องบอกว่านี่เลยเป็นกลิ่นส้มรสส้มนะครับสำหรับหลายคนบอกว่าโอ๊ยไม่อยากกินแบบชงแล้วใส่แล้วมันเหมือนน้ำเปล่ามันไม่อร่อยนะฮะแต่อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนน้ำส้มอร่อยอร่อยเลย
ได้เลยค่ะ
สามารถชงแบบนี้แล้วดื่มก็ได้เลยนะหรือพี่บีครับจะใส่เป็นน้ำแข็งเนี่ยให้มันสดชื่นน้ำลายแตกฟุ้งปุ้งเข้าไปในปากก็ได้เหมือนกันครับเชิญเทเลยฮะนี่เลยนะฮะต้องบอกตัวนี้นะครับชงง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยไขมัน
นี่ โอ้ นี่
0%ด้วยแก้วแบบนี้ครับต้องเรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันในแต่ละวันใครที่เป็นภูมิแพ้หรืออยากจะผิวสวยนะต้องซื้อเลยแล้วไขมัน 0%แบบนี้สบายใจนะฮะไปดูนะนี่คือคุณมีมี่ครับคือคุณมีมี่เนี่ยเป็นสาวออฟฟิศที่โอ้โห
ค่ะ
คือบางทีเดี๋ยวนี้เวลาเราจามอ่ะเพื่อนก็มองหน้านะ
โอ้โฮ อืม
คือไม่ได้ป่วยหรอกแต่ว่ามันเป็นภูมิแพ้ไงจามปุ๊บเนี่ยตาดำเดิมอย่างนี้นะครับแต่ท้ายที่สุดครับได้เป็นคนที่ได้ทดลองเนี่ยอิมมูคอลลาเจนของอาร์มาโดสูตรใหม่รสส้มอร่อยด้วยไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้ครับทุกวันนี้มีมี่ครับโอ้โหไม่ขาดไม่ลาไม่สายเจ้านายรักเจ้านายหลงแฟนรักแฟนหลงเลยนะฮะแล้วผิวสวยด้วยนะครับบอกเลยผิวสวยด้วยนะใครที่ต้องเจอลูกค้าเจอแบบว่าประชาชนมาทำงานที่เขตที่อำเภอที่ตำบลครับไปดูคนนี้ชื่อคุณเฟิร์นครับ28
ค่ะ ค่ะ
ปีแล้วนะจะเกือบจะ
อา
30 แล้ว ตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้นะโซมๆหน่อยนะพี่บีท้ายที่สุดครับกินอิมมูตัวนี้นะนอกจากจะห่างไกลหวัดแล้วครับทุกวันนี้ใสแล้วก็สวยด้วยนะ
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นธรรมชาติแบบนี้เลย ผิวจะมีเลือดฝาดจากส้มนะฮะนี่ตอนนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วนะครับ
โอ้โฮ